สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมิอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับล่าสุดวินเป็นรถ ดีแม็ก4ประตูนะครับที่ลูกค้าถามมามากเลยว่า4ประตูต่อได้ไหม4ประตูลูกค้าก็นำเข้ามาต่อกับเรารถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็วันนี้อัปเดตวันที่นะครับศุกร์ที่2สิงหานะครับ2567 2567นะครับก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะให้ดูรูปทรงสวยๆของรถ4ประตูนะครับเป็นวินชุดวิน 12,000 ปอนด์นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะให้ตามนี้แหละฮะมี อุปกรณ์แทงแหนบนะครับ1คู่แทงหูแทงวีโก้แทงซากนะครับแล้วก็อุปกรณ์ช้อนล้อที่รองล้อนะครับให้ลูกค้าไปอย่างแบบครบถ้วนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะคันนี้เป็นรถ4ประตูนะครับก็อย่างที่เคยบอกว่า ตามยุคตามสมัยทุกวันนี้จะให้นะครับให้เราผลิตรถยกเราจะผลิตรถยกใช้คันหนึ่งนะฮะ จะมัวไปแบกน้ำหนักที่มันโหเยอะๆไหมเราทำรถเพื่อไปยกรถนะครับเพื่อไปแบกน้ำหนักไม่ใช่ทำรถมาเพื่อแบกน้ำหนักตัวเองนะครับของเลยเราเลยพิจารณาออกมาว่านะครับวิเคราะห์หรือว่าผลิตออกมาให้มัน มีคุณภาพที่เบานะครับแข็งแรงแล้วก็กระทัดรัดนะครับที่แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะครับมาดู นะครับ เราก็เคยทำครับไอ้ชุดใหญ่ๆนะฮะสมัยก่อนผมก็เคยทำไอ้ที่เป็นใหญ่ๆใหญ่ๆมัน ใหญ่เกินไปนะฮะน้ำหนักเราก็แบกมันนะครับไปยกรถก็ไปแบกน้ำหนักรถอีกต่างหากแบกรถเราก็แล้วนะครับก็เราก็เลยนะครับ ดูแล้วว่าคัดรุ่นนี้ที่เราผลิตเนี่ยมันเหมาะสมที่สุดสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาแล้วน้ำหนักเข้ามาแล้วไม่เกิน 2,200 กิโลตามกฎหมายขนส่งให้แน่นอนนะครับก็เลยนะครับเป็นรูปทรงที่สวยนะฮะ นะครับ ท่อนหางก็เหล็กหนาๆนะครับ ให้ลูกค้าให้พิจารณานะครับเห็นไหม นะฮะ ผลิตออกมาแล้วไปใส่ในชุดยกนี้แล้วยังไงก็น้ำหนักไม่เกิน 2,200 แน่นอนครับจดทะเบียนได้ทุกจังหวัดนะครับผมนะท่านใดสนใจนะฮะรถยกสวยๆจะไปใช้อุปกรณ์มีช้อนล้อมีให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นลอกทดก็เป็นตะขอเห็นไหมครับเป็นตะขอ นะมันจะไม่บิดแน่นอนนะครับนกหวีดนะครับมาตรฐานฝากติดตามครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมาก ให้มาดู4ประตูนะครับ4ประตูกับชุดนะครับ ชุด วินลันว่า 12,000 ปอนด์ ให้ลูกค้านะฮะ สวยๆ ก็ ไม่มีอะไรก็วินลันว่าก็จะมีรีโมทไร้สายและสายไปให้ด้วยนะครับนะ มาขอบคุณนะที่ติดตามขอบคุณที่ฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook ช่างรุ่งรถยกรถไฟชัยภูมินะครับฝากติดตามที่ช่อง YouTube นะครับอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับ TikTok นะครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ